มาดูในส่วนของการช่วยเหลือนะคะในเรื่องของผู้ใช้น้ำในพื้นที่เกาะสมุยกันบ้างค่ะ ซึ่งทางการประปาส่วนภูมิภาคเขต 4 สุราษฎร์ธานีนะคะได้เร่งแก้ไขการให้บริการน้ำประปาในพื้นที่เกาะสมุย เสริมประสิทธิภาพการให้บริการน้ำประปาด้วยระบบท่อส่งน้ำคู่ค่ะจากสถานการณ์น้ำประปาไม่ไหลและก็ไหลอ่อนในพื้นที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่งผลให้ปริมาณน้ำประปาไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนและภาคธุรกิจนั้น การประปาส่วนภูมิภาคได้ชี้แจงว่ากรณีดังกล่าวนะคะเกิดจากการดำเนินการแก้ไขปัญหาระบบท่อส่งน้ำเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น เนื่องจากท่อส่งน้ำดังกล่าวมีสภาพการใช้งานมาอย่างยาวนานแต่เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จก็สามารถจ่ายน้ำในพื้นที่เกาะสมุยได้ตามปกติสำหรับการปรับปรุงท่อส่งน้ำให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ส่งผลให้อัตราการจ่ายน้ำมีปริมาณเพิ่มขึ้น มีแรงอัดที่เพิ่มขึ้น โดยตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมาได้ติดตั้ง booster pump บริเวณบ้านปลายแหลมซอย 4 ตำบลบ่อผุด อำเภอเกาะสมุย เพื่อเพิ่มและรักษาแรงดันน้ำในระบบท่อส่งจ่ายเพิ่มประสิทธิภาพ การให้บริการน้ำประปาในพื้นที่สูง และลดผลกระทบในช่วงที่มีปริมาณความต้องการใช้น้ำประปา โดยเฉพาะบริเวณบ้านปลายแหลม และพื้นที่ใกล้เคียง
ทั้งนี้จากการลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าขณะนี้น้ำประปาในพื้นที่ที่เคยได้รับผลกระทบได้กลับสู่สภาวะปกติแล้ว โดยนายประทีปสุกลวัฒนะผู้อำนวยการการประปาส่วนภูมิภาคเขต 4 กล่าวว่า ในระยะต่อไปนี้ได้จัดเตรียมโครงการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพ ระบบท่อส่งจ่ายน้ำอีกทั้งยังได้จัดเตรียมรถบรรทุกน้ำแจกจ่ายบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในกรณีฉุกเฉินอีกด้วย
ระยะที่2วางท่ออีกหนึ่งเส้นไปเพื่อเอาน้ำไปเสริมให้ เกาะสมุยได้ใช้น้ำอย่างถาวรนะครับ แต่นี่เรากลับมาพูดถึงเรื่องภัยแล้งตอนนี้การประปาส่วนภูมิภาคสาขาเขต 4 โดย เรามีแผนระยะสั้นคือเราเพิ่มกำลังผลิตที่การประปาที่นาทรายนะครับของสุราษฎร์เพื่อส่งน้ำไปที่กาญจนดิษฐ์ที่ภายวาด เพิ่มกำลังผลิตเพิ่มอีก 1,000 คิวต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็จะผลิตน้ำจากสถานีผลิตน้ำบ้านในของกาญจนดิษฐ์เข้ามาเพิ่มในถังน้ำใส เพื่อส่งไปที่เกาะสมุย ถ้าสถานการณ์ฝนตกมาก็จะดีขึ้นหากสถานการณ์ฝนไม่ตกเนี่ย จะทำให้การประปาสามารถจ่ายน้ำได้แต่อาจจะมีบางส่วน ที่อาจจะต้องลดแรงดันกระทบบางส่วนจะมีพื้นที่ส่วนสูงประมาณ 5% ที่เราพร้อม ลดน้ำของเราจะนำไปแจกจ่ายให้ลูกค้าเราใช้ นะครับ